แม่นาคพระโขนงหรือมักเรียกสั้นว่าแม่นาค โดยมากสะกดด้วยคอควายหนึ่งหรือมีชื่อเรียกอีกอย่างว่านางนาคเป็นผีตายทั้งกลมที่เป็นที่รู้จักของไทย มีลักษณะผมยาวห่มสบายนุ่งโจงกระเบนลักษณะที่เห็นเด่นชัดคือนางจะยืนอุ้มลูกอยู่ที่ท่าน้ำมีสามีภรรยาหนุ่มสาวคู่หนึ่งอาศัยอยู่ด้วยกันที่ย่านพระโขนงสามีชื่อนายมากส่วนภรรยาชื่อนางนาคทั้งสองใช้ชีวิตคู่ร่วมกันจนนางนาคตั้งครรภ์อ่อนๆนายมากก็มีหมายเรียกให้ไปเป็นทหารประจำการที่บางกอกนางนาคจึงต้องอยู่ตามลำพัง เวลาผ่านไปท้องของนางนาคก็ยิ่งโตขึ้นเรื่อยๆจนครบกำหนดคลอดหมอตำแยก็มาทำคลอดให้ทว่าลูกของนางนาคไม่ยอมกลับหัวจึงไม่สามารถคลอดออกมาตามธรรมชาติยังผลให้นางนาคเจ็บปวดเป็นยิ่งนัก และในที่สุดนางนาคก็ทานความเจ็บปวดไว้ไม่ไหวสิ้นใจไปพร้อมกับลูกในท้องกลายเป็นผีตายทั้งกลม หลังจากนั้นศพของนางนาคได้ถูกนำไปฝังไว้ยังป่าช้าท้ายวัดมหาบุตร ส่วนนายมากเมื่อปลดประจำการก็กลับจากบางกอกมายังพระโขนงโดยที่ยังไม่ทราบความว่ามีของตัวได้หาชีวิตไม่แล้ว นายมากกลับมาถึงในเวลาเข้าใต้เข้าไฟพอดี จึงไม่ได้พบชาวบ้านเลย เนื่องจากบริเวณบ้านของนางนาค หลังจากที่นางนาคตายไปก็ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้เพราะกลัวผีนางนาคซึ่งต่างก็เชื่อกันว่าวิญญาณของผีตายทั้งกะลมนั้นเฮี้ยนและมีความดุร้ายเป็นยิ่งนัก ครั้นเมื่อนายมากกลับมาอยู่ที่บ้านผีนางนาคก็คอยพยายามรั้งนายมาก ให้อยู่ที่บ้านตลอดเวลาไม่ให้ออกไปพบใครเพราะเกรงว่านายมากจะรู้ความจริงจากชาวบ้านนายมากก็เชื่อมีเพราะรักมีไม่ว่าใครที่มาพบเจอนายมากจะบอกนายมากอย่างไร นายมากก็ไม่เชื่อว่ามีตัวเองตายไปแล้วจนวันหนึ่งขณะที่นางนาคตำน้ำพริกอยู่บนบ้านนางนาคทำมะนาวตกลงไปใต้ถุนบ้านด้วยความรีบร้อนนางจึงเอื้อมมือยาวลงมาจากร่องบนพื้นเรือนเพื่อเก็บมะนาวที่อยู่ใต้ถุนบ้านนายมากขณะนั้นบังเอิญผ่านมาเห็นพอดีจึงปักใจเชื่ออย่างเต็มร้อยว่ามีตัวเองเป็นผีตามที่ชาวบ้านว่ากัน นายมากวางแผนหลบหนีผีนางนาคโดยการแอบเจาะตุ่มใส่น้ำให้รั่วแล้วเอาดินอุดไว้ตกกลางคืนทำทีเป็นไปปลดทุกเบาแล้วแกะดินที่อุดตุ่มไว้ให้น้ำไหลออกเหมือนคนปลดทุกเบาจากนั้นจึงแอบหนีไป นางนาคเมื่อเห็นผิดสังเกตจึงออกมาดูทำให้รู้ว่าตัวเองโดนหลอกจึงตามนายมากไปทันที นายมากเมื่อเห็นผีนางนาคตามมาจึงหนีเข้าไปหลบอยู่ในดงนาคนางนาคไม่สามารถทำอะไรได้เพราะผีกลัวใบหนาคนายมากหนีไปพึ่งพระที่วัดนางนาคไม่ลดละพยายามด้วยความที่เจ็บใจชาวบ้านที่คอยยุแยงตะแคงรวบหัวตัวเองอีกประการหนึ่งทำให้นางนาคออกอาละวาดหลักหอนชาวบ้านจนหวาดกลัวกันไปทั้งบางซึ่งความเฮี้ยนของนางนาคส่วนหนึ่งเกิดจากการที่ถูกฝังไว้ระหว่างต้นตะเคียนคู่นั่นเองในที่สุดนางนาคก็ถูกหมอผีฝีมือดีจับใส่หม้อถุงน้ำจึงสงบไปได้พักใหญ่ จนกระทั่งตายายคู่หนึ่งที่ไม่รู้เรื่องเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่เก็บหม้อที่ถุงนางนาคได้ขณะทอดจะจับปลา นางนาคจึงถูกปลดปล่อยออกมาอีกครั้งแต่สุดท้ายก็ถูกสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีสยบลงได้กะโหลกศีรษะส่วนหน้าผากของนางนาคถูกเคาะออกมาทำหัวปั้นเหน่ง เพื่อเป็นการสะกดวิญญาณและนำนางนาคสู่สุคติ หลังจากนั้นปั้นเหน่งชิ้นนั้นก็ตกทอดไปยังเจ้าของอื่นๆอีกหลายมือตำนานรักของนางนาคนับเป็นตำนานรักอีกเรื่องหนึ่งที่ประทับใจผู้ฟังอย่างไม่รู้จบกับความรักที่มั่นคงของนางนาคที่มีต่อสามีที่แม้แต่ความตายก็มิอาจพรากหัวใจรักของนางไปได้